Irgendwo in Frankreich.
ของ daddy ว้าวก็น่า
Ist a classic
fish and chips
menu. Backfisch.
Backfisch สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เราก็กำลังจะเดินไปที่เขาเรียกว่าเป็นอะไรอะ Miniatur อะไรสักอย่าง เดี๋ยวจะพากเสียง ก็เดี๋ยวจะเข้าไปดูเพราะว่าเขามีแบบ รถไฟจำลองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เป็นสถานที่แบบจำลองจากสถานที่จริงอะไรอย่างเงี้ย เป็นเมือง เดี๋ยวเราจะไปดูแต่ว่ายังไม่ได้ซื้อตั๋วเลยนะ เดี๋ยวไปดูว่ามันจะมีตั๋วไหม วันนี้อากาศแย่มาก ฝนตกสลับหนาวหนาวเย็นเย็นๆ แต่ก็ประมาณ 20 องศานะคะ กำลังสบายๆ แต่ถ้าเย็นกว่านี้ก็ไม่โอเค ฝนก็ทำท่าจะตกจะตกนะ นั่นนะคะที่เราจะมา Miniatur Wunderland นะคะ อันนี้มี Hamburg Dungeon ด้วยนะคะ ก็เป็น museum เป็นอะไรมั้ง Not event Hamburg Dungeon นี่ Miniatur Wunderland ลิไปไหน ไปไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
<laughs> Miniatur Wunderland ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
Miniatur Wunderland ดินแดนจิ๋วที่ใหญ่ที่สุดในโลก ตั้งอยู่ในตัวอาคารโกดังอิฐแดงเลยค่ะ เกือบไม่ได้ตั๋วตอนแรกเขาบอกว่าตั๋วเต็ม เสร็จแล้วโชคดีที่โทมัสเขาอ่าน
Oh, look outside.
โอ้ ฝนตกหนักมากตอนนี้ โชคดีที่ daddy เขาอ่านในเว็บไซต์ว่ามันจะมีแบบ เออ ตั๋วพิเศษ
Hallo, oh.
<laughs> ตั๋วพิเศษอะไรอย่างเงี้ย ต้องซื้อตั๋วพิเศษใบหนึ่งก็จะได้เข้าอะไรอย่างเงี้ยก็เลยได้มา เขาใช้เวลากว่า 20 ปีในการสร้างโลกจำลองจิ๋วแห่งนี้นะคะ และเขาก็ยังสร้างต่อไปไม่หยุด ปัจจุบันก็ยังมีนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยว 1.5 ล้านคนต่อปี แล้วก็ยังติดอันดับหนึ่งของสถานที่ท่องเที่ยวที่มีผู้เข้ามาชมมากที่สุดในเยอรมนี เข้ามาถึงก็จะเจอกับ souvenir shop ก่อนเลยค่ะ อุ้ยฟิลลี่ยูนิคอร์นมามามิเก็บบัตรให้มา จะถือไว้ทำไมดิเดี๋ยวหล่นมามิเก็บให้มาอ่า
Ist das denn, Papa? Das hatte ich, wenn ich Baby war.
นี่ฟิลลี่เคยมีเป็น baby in Thailand I think €8.
Ja, hier auf der Ebene ist nur Shopkram.
ตรงนี้ก็จะเป็นร้านอาหารคาเฟ่นะคะ ที่จำลองให้เหมือนกับการนั่งอยู่ในรถไฟ แต่เสียดายเราไม่ได้ทานที่นี่นะคะ เพราะคนเยอะมาก ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของออฟฟิศนะคะ ที่เขายังสร้างประดิษฐ์หุ่นจิ๋วเมืองจิ๋วกันอยู่นะคะ สร้างต่อไปเรื่อยๆ คิดว่าเขาก็คงจะสร้างต่อไปเรื่อยๆนะคะ ไม่มีหยุด เพราะว่าโลกมีรายละเอียดเยอะมาก แล้วเขาก็แบบจัดแบบรายละเอียดปลีกย่อยอีกเยอะมากอะค่ะ ต้องเข้ามาดูแล้วเราจะรู้ว่าแบบงานมันยิบย่อยเยอะมากจริงๆ
Guck mal, Oma!
Ganz viele Feuerwehrautos. Gelbe Busse.
ว้าว อันนี้แค่น้ำจิ้มนะคะ แค่ stadium อันแรกเล็กๆ คนยังแบบละเอียดมาก แล้วคนเป็นล้านๆใน stadium ซึ่งรายละเอียดยิบย่อยมาก แล้วตรงนี้ก็เป็นภูเขาจำลองนะคะ มีอุโมงค์แล้วก็รถไฟวิ่งได้จริงๆ
Papa, darf ich das Ding ausgucken?
Ja.
Und
Hier oben fahren Motorroller und Fahrräder.
Und Autos.
Und Autos, ja.
Papa, guck mal.
Ja.
Der Fluss.
Ja, da ist der Fluss. Das jetzt hier, das ist Chateau de irgendwo in Frankreich.
Ja, darf man beim Drachensteigen, darf man da
Ja, hier. Wenn du da drauf drückst, guck, und jetzt geht's los. Was steht da? Wassermühle. Hier, da, guck mal, da unten die Wassermühle. Warte mal, ich guck nochmal. Achtung, guck mal. Ja, jetzt dreht sie sich die Mühle.
Hä? Papa, halt. Papa.
ฟินลี่ชอบมากนะคะ ตื่นเต้นสนใจมาก แล้วก็ดูแบบจ้องดูแบบละเอียด
Guck mal da oben. Das ist ein Haus, ne?
Wow, da ist was Gelbes, schwarz.
Ja.
Ja, das ist, glaube ich, nur, dass man sich den Kopf nicht anhaut.
Da unten ist ein Restaurant. Siehst du?
Ja.
แสงกลางวันกลางคืนเนี่ยก็จะปรับเปลี่ยนทุกๆ 15 นาที
Die leuchten.
สวยไหม สวยไหมคะ สวยไหม
Schön. Papa, ich will weit.
Ja, komm, wir gucken mal. Ein Stück weiter.
Stück weiter, da ist ja noch ein Knopf.
Ja. Moped, jetzt kommt wieder.
Das fährt dann hier diese Schräge.
Ah, okay.
Da drüben die Schräge fährt gleich.
Aber jetzt ist dunkel, jetzt sieht man es kaum, finde ich. Dort wieder weg.
So, jetzt gucken wir mal. Da kommt noch mal ein Zug, ne?
Aber ich glaube, das geht noch bis da vorne, das ist Formula One.
Formula One.
Wo sind hier die Knöpfe?
Müssen wir mal gucken, wo die sind.
Und da an der Ecke,
Wow.
Monaco.
da habe ich mal gestanden. Da gibt es ein Foto.
Echt?
Das kann
มีคลับด้วย clubbing อันนี้ rooftop bar.
Nee, nee.
Die Rooftop Bar.
Nee, kein Interrail-Urlaub, irgendwas anderes. Und da habe ich mich an Rolls-Royce gelehnt.
Okay.
Als ob er meiner wäre. Das war ein Typ. Ja, aber das reicht ja hier für den ganzen Tag. Wo ist der?
It's from Mario.
Ah, ich glaube, jetzt fahren sie los.
Ja, das hab ich.
Frei, frei.
เมืองจำลองที่นี่นะคะ ยิ่งใหญ่อลังการมาก มีจำลองมาจากประเทศหลาย ๆ ประเทศหลาย ๆ เมือง แล้วก็ไม่ใช่แค่สวยอย่างเดียวนะคะ เขายังขยับได้จริงด้วย
Genau.
It's amazing เนาะ The work they do <laughs> It's the detail, everything.
Crazy.
Yeah.
How many hours and hours they
Yeah. แต่ละเมืองก็จะมีปุ่มให้กดนะคะ ก็พอกดแล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรขยับเขยื้อนให้เราตื่นเต้น
Okay, guck. Maybe the eating land or something like that.
Oh yeah.
Ja, jetzt aber direkt vorne dran. Die Kleine.
Komm, guck mal rein. Und das ist, guck mal, da ist ein Flohmarkt, glaube ich, oder?
Papa,
Sieht so aus.
ich will da das Cricket sehen.
Da willst du
ฟินลี่ย์มาตรงนี้ใหม่เร็ว นี่มาดูทีวีใหม่เร็ว
Guck mal.
Yeah.
Papa, was muss man denn?
Yeah, a lot of kissing people.
Papa, wo ist?
Ja? Guck mal. Komm, wir gehen mal da drüben sind noch welche.
Und da hat sich ein Ding bewegt.
Da oben am Kirchturm. Muss ja. Ja.
Da kommen wir jetzt drüben auch mal.
Die Fahnen da unten bewegen.
Ja, guck mal.
Ja.
Jetzt wieder hoch, glaube ich.
Ja.
Wow.
Hier, Achtung, hier die Schweizer Berge.
Wow.
Ach, guck, da oben stehen auch, da kannst du von oben gucken.
Guck mal, da oben ist ein Heißluftballon. Siehst du?
Und ich habe mich gewundert, warum die Schweiz in zwei Stockwerke ist.
Wow.
Man kann von oben runter danach gucken.
Wow.
Ah, hier, das ist the Red Bull Flugshow. Where they try to fly with
Oh, yeah. Wow. It's so detailed. ที่นี่นะคะมีพนักงานมากกว่า 400 คน ประกอบด้วยช่างฝีมือ โปรแกรมเมอร์ วิศวกร นักออกแบบ และฝ่ายดูแลระบบจำลองต่างๆ ที่ทำให้โลกจิ๋วใบนี้นะคะมีชีวิตอยู่เสมอ หลายๆ คนนะคะทำงานที่นี่มาเป็น 10 10 ปีแล้ว แล้วเขาก็ยังช่วยกันสร้างโลกจำลองใบนี้อย่างต่อเนื่องไม่หยุด เมืองจำลองแห่งนี้นะคะ ก็ครอบคลุมพื้นที่มากกว่า 1,500 ตารางเมตร และในขณะนี้เนี่ยก็ยังอยู่ระหว่างการขยายโซนเพิ่มเติม เช่นเอเชีย แอฟริกา แล้วก็เขตโซนพิเศษของอังกฤษ เขาใช้เวลากว่า 1 ล้านชั่วโมงในการก่อสร้างตั้งแต่ปี 2000 จนถึงปัจจุบัน ดูตรงนี้สิคะ งานเทศกาลดนตรีก็ยังมี Toilet too.
Yeah.
คือเขาลงทุนสร้างกันไปแล้วนะคะ มากกว่า 40 ล้านยูโร หรือประมาณ 1,531 ล้านบาท
Komm, ja, geht.
Wow.
Und guck mal, was da für ein Auto steht. Weißt du, was das für eins ist? Wie die Mama eins hat.
Mini.
Komm, wir gehen da. Hühner, Knopf. Papa, Hühner, Knopf.
Hm?
Hühner, Knopf.
Grüner Knopf. Soll ich drauf drücken? Delfin steht da drauf. Guck mal. Lass mal gucken, ob du irgendwo einen Delfin findest.
Geht ab.
สนามบินจำลองแห่งนี้นะคะ เป็นสนามบินสมมุติชื่อคนุฟฟิงเกนถึงจะไม่ใช่สนามบินจริงในโลก แต่ก็ได้รับแรงบันดาลใจจากสนามบินแฟรงก์เฟิร์ตและสนามบินมิวนิกของประเทศเยอรมนี นี่แล้วเขาก็ยังมีเครื่องบินจากหลายสายการบินนะคะ ที่ขยับบินขึ้นแล้วก็ลงได้จริงๆ แอร์คนนี้จากสายการบินไหนคะ
United.
อันนี้ก็เป็นหอบังคับการพวกรถพวกเครื่องบินที่เคลื่อนไหวนะคะ ไม่ใช่ว่าเขาเปิดสวิตช์แล้วมันเคลื่อนไหวไปเองเหมือนรถเด็กเล่นบ้านเรานะคะ อันนี้เขาบังคับได้ด้วยนะคะ
Genau. Da ist unten der riesen Parkplatz. Genau.
นี่ตรงนี้ก็เมืองฮัมบวร์กนะคะ เมืองเจ้าบ้าน ไปฟิลลี่ ไป ค่ะกับฟิลลี่เลือกของนะคะ Honey, I want this one
Hm?
for our fridge.
Ja. Das können wir trotzdem mitnehmen.
Ja, wir gehen noch mal weiter in die andere.
Oder lieber, oder Schatz, lieber so ein Unicorn-Stift. Aber Eierbecher haben, Stifte hast du ja viele, aber so ein Eierbecher zu haben. Stift lieber?
Nee.
Mit Lampe drauf. Aber damit kann man nicht spielen.
เอาอะไร หรือเอาอันนี้ตัวนี้เคยมี ตัดสินใจเลือกไม่ได้สักทีนะคะ
Kann ich da reingehen?
ว้าวฟิลลี่ this one is cool น่ารักนะเอา สิ
But you know that you have to build it, honey.
Yeah เอาไหม
Yeah, like the other one.
Papa, kann ich da reingehen? Ich gehe bei ในนั้นได้ไหม
เราเข้าไม่ได้ อันนี้มันเล็กๆ มันเป็น
โอเคไม่เอา
โอเค <laughs> สรุปได้เจลลี่
Oder
โอเค เอาไปสองอันเลย ได้เจลลี่ไหนโชว์เจลลี่หน่อย ดีใจแล้วได้เจลลี่อ่ะ <laughs> ไปพอละไปแค่นี้แหละ มันไม่ค่อยมีอะไรน่าซื้อด้วย เมื่อวานร้อนเปรี้ยง ตอนนี้หนาวมาก 17 องศาแล้วแจ็คเก็ตก็ไม่ได้เอามา ดีนะยังมีแจ็คเก็ตให้ฟิลลี่ หนาวมาก ดูสิ daddy มีฟิลลี่ให้กอดหมอมีไม่มีใครให้กอดเลย ง่วงอีกแล้ว ง่วงเหรอ ง่วง <laughs> เขาบอกว่าอากาศที่ฮัมบวร์กนี่ไม่ค่อยดีนะคะ ก็คือแบบวันหนึ่งอากาศเปลี่ยนเป็นสิบสิบรอบนะ แต่งตัวออกมากันไม่ค่อยถูกนะ ก่อนกลับก็แวะมาทานมื้อเย็นกันนะคะ ก่อนจะไปส่งฟินลี่ที่แคมปิ้งของโอมาโอป้า อันนี้ของหมามีค่ะ เป็นปลาว้าวถูกใจมาก ของ daddy ว้าวก็น่า
It's a classic
fish and chips
menu. Backfisch. Backfisch.
Backfisch โอมากิน Süßkartoffel
Mami?
อ้ายร้อน เดี๋ยวหมามีไอ้นี่ให้ลูก ร้านนี้อร่อยมาก ปลาดีมาก อันนี้เป็นปลาแบบ มันคล้ายๆ Seezunge อันนี้ Scholle right? Scholle is a fish เป็นเหมือนปลาตาเดียวนั่นแหละ
Scholle.
อร่อยมาก ดีมาก แล้วก็ของ daddy เป็น classic Backfisch classic fish and chip นะคะ คือแบบอร่อยมากเลยอ่ะ ดีมากเนี่ย อร่อยไหมคะ
War eine gute Wahl, lecker.
<laughs> กินอะไรอยู่คะ
Also mit dem Kartoffelsalat jetzt dazu.
Mhm.
อะไรอ่ะ
Ja, und Kartoffelsalat ist ja immer ein bisschen riskant, aber der ist gut.
ดู
เขาไม่รู้จัก เขาไม่รู้จัก เราต้องบอกเขา
Keine Mayonnaise.
Kartoffel,
Kartoffel
Mayonnaise, Fisch,
Ja, ist nur der hier um die Ecke.
Pommes.
Süßkartoffel ใช่ไหม
Mhm.
No เผื่อใครจะมาตามรอยนะคะ นี่ค่ะชื่อร้าน อร่อยค่ะ แนะนำ ฝนตกหนักมาก อะไรก็ไม่รู้เนี่ยอากาศ โอ้ย
Wir haben noch mal geguckt.